ขอแสดงความยินดีกับทุกๆคนนะครับ ที่เห็นคลิปนี้นะครับ ผมก็บอกได้เลยว่าคุณโชคดีมากๆครับผม คุณโชคดียังไงนะครับ มาฟังกันเลยครับผม วันนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นนะครับพิเศษนะครับเป็นโปรโมชั่น วี ไอ พี นะครับ สามารถเล่นอินเทอร์เน็ตได้นะครับ แบบไม่จำกัดนะครับ ไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ และแถมยังโทรฟรีนะครับ ทุกเครือข่ายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตอนนี้นะครับเรามีแพ็กเกจพิเศษครับ คือแพ็กเกจเป็นแบบรายปีครับ ปีละเท่าไหร่ครับ สองพันเก้าสิบ บาทครับ เฉลี่ยตกแล้วเดือนละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า บาทครับ ได้เล่นได้ใช้สัญญาณอินเทอร์เน็ตนะครับ แบบไม่อั้นไม่ลด speed นะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วก็ราคาย่อมเยานะครับ สามารถที่จะลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของการใช้อินเทอร์เน็ตนะครับของเราได้มากที่สุดเลยครับผม คุณลองคิดดูนะครับว่าตอนนี้นะครับถ้าเราใช้มือถือนะครับเดือนละ ห้าร้อย นะครับ หนึ่งปีเราจะมีค่าใช้จ่ายตรงนี้คือ หกพัน บาทนะครับ แต่ว่าถ้าเรามาใช้โปรโมชั่นนี้นะครับเป็นโปร วี ไอ พี นะครับ ปีละ สองพันเก้าสิบ บาทนะครับ เราประหยัดไปตั้ง สามพันเก้าร้อยสิบ บาทเลยนะครับสำหรับใครที่ใช้เดือนละ ห้าร้อย บาทอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้าใครเห็นคลิปนี้นะครับสนใจนะครับสามารถส่งข้อความทักมาหาผมได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษานะครับ ยังไม่หมดแค่นี้นะครับ เรายังมีนะครับแพลตฟอร์มดีๆนะครับที่เรียกว่าแพลตฟอร์ม ไอ ที เอส นะครับให้ทุกๆคนไปใช้นะครับ เพื่อที่จะทำการตลาดได้ด้วยครับ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็บอกต่อส่งต่อให้เพื่อนๆครับได้รู้ว่าของถูกและดีมันมีอยู่จริงที่นี่ครับ แล้วเจอกันครับผม บ๊ายบาย